เสร็จแล้วเห็นไหมหล่อเลย น้องเจ้าขุนนะครับ น้องไซบีเรียน อาบน้ำสางขน ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ อันนี้เป็นทรงเท็ดดี้แบร์นะครับทรงหมีเท็ดดี้นั่นเอง อาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ มีบริการรับส่งด้วย นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ
ไซบีเรียนนะคะ มาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดทรงกลมเท็ดดี้นะคะ ดูภายนอกอาจจะคิดว่าขนน้องไม่เป็นสังกะตังนะ แต่ถ้าแหวกเข้าไปเห็นไหม น้องจะเป็นสังกะตังด้านในนะคะ นิดนึงไม่ใช่นิดหรอกก็ทั้งตัวนั่นแหละ แต่ว่าบางทีถ้าเราไม่สางไม่อะไรมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าสางขนเสร็จแล้ว น้องจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะหลังจากพี่ช่างสางขนแล้วก็ขึ้นทรงไว้เดี๋ยวกำลังจะพาไปอาบน้ำนี่คือกองขนที่ได้มาหนึ่งกองใหญ่ๆนะคะอันนี้เท่าที่รวบรวมได้ <laughs> เดี๋ยวไปอาบน้ำกัน
อะไรเจ้าขุน ฮะเจ้าขุนโวยวายทำไมฮะโวยวายทำไม อาบน้ำเสร็จแล้ว ตัดขนขึ้นทรงไว้แล้ว เดี๋ยวเป่าขนให้แห้งแล้วก็ไปแต่งขนละเอียดกันอีกที ใจเย็นๆ เออเจ้าขุนไม่โวยวายเจ้าขุนไม่โวยวายสิ แป๊บเดียวนะครับ เก่งมากครับ <laughs> ยังไงยังไงฮะยังไงยังไง ยังไงยังไงฮะ นะเดี๋ยวไปดูว่าแต่งขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เราอาบน้ำสางขนแล้วก็ไดร์ขนให้กับน้องไซบีเรียนตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรรอบแรกไว้แล้วนะ ขึ้นทรงไว้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไดร์ขนให้แห้ง ตีขนให้ฟู แล้วก็ไปแต่งขนละเอียดด้วยกรรไกรกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อาบน้ำตัดขน อาบน้ำสางขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ อาบน้ำตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัว ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ เรายังมีผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรจำหน่ายด้วยนะครับ ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดบนตัวสุนัขและแมว ใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวเลยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของเรา ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศู นย์ สี่ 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 สาม ครับ เราเพิ่งไดร์ขนน้องไซบีเรียนเสร็จไปนะครับ สิ่งที่ ร้าน อาบน้ำตัดขนไซบีเรียนต้องเจอก็คือ ขนอันมหาศาลของน้องนะครับ นี่เป็นไงยังกับหิมะตกเลยนะ ดูที่ติด ติดพัดลมเรา อันนี้เอาไว้เก็บขนโดยเฉพาะเลยนะครับ เราใช้ ในการดักเก็บขนโดยเฉพาะเลย ไงครับ ขนเต็มพัดลมเราเลย อันนี้คือขนที่หลุดออกมาจากตัวน้องนะครับ ที่นอกเหนือจากที่เราสางแล้ว ถ้าใครอาบน้ำสางขนไซบีเรียนจะรู้เลยครับว่าน้องขนหนาแล้วก็จะมีขนที่ตายแล้วที่ยังติดอยู่กับตัวเยอะเลยนะครับ ควรจะหมั่นสางขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อลดการเกิดก้อนขนสังกะตังนะครับ แล้วก็ดึงเอาขนที่ตายแล้วแล้วออกจากตัวน้อง จะได้ไม่สะสมขนที่ตายแล้วจนเกิดเป็นขนสังกะตัง ไม่งั้นมันจะเก็บความอับชื้นไว้เกิดผื่นแดงผื่นคัน เกิดกลิ่นอับแล้วก็เป็นโรคผิวหนังตามมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาเอาเข้าร้าน grooming ร้านไหนก็ได้ครับ ร้านใกล้บ้าน ครับโทรถามก่อนว่ารับไซบีเรียนไหม ส่วนร้านเราอยู่ที่สวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ พี่ช่างอาบน้ำสางขนตัดขนด้วยกรรไกรของน้องนะครับ น้องไซบีเรียนตัวนี้ จากเดิมที่มีขนพันกัน เป็นสังกะตังนะครับ ตอนนี้พี่ช่างสางให้แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรให้นะครับ ใกล้เสร็จแล้ว แต่น้องค่อนข้างดิ้นใจเย็นๆลูกใกล้เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเรารอกินเดี๋ยวเราสางขนกันนะสำหรับน้องไซบีเรียน คิวถัดไป อันนี้น้องมาจากคนละบ้านนะครับ พี่ช่างสางขนตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัว เพื่อที่จะตัดเข้าทรงเป็นทรงหมีเท็ดดี้นะครับ อันนี้ถ้าใครเลี้ยงไซบีเรียนแล้วอยากได้ทรงขนกลมๆแบบนี้นะครับ เป็นทรง หมีเท็ดดี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีเรารับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ น้องค่อนข้างที่จะห่วงหน้านะพี่ช่างกำลังแต่งบริเวณคอแล้วก็หน้าของน้องนะครับ แต่ว่าน้องค่อนข้างที่จะดิ้น ช่างต้อง ใช้วิทยายุทธในการตัดขนให้กับน้องไซบีเรียน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องเสร็จแล้วเป็นยังไง เสร็จแล้วเห็นไหมหล่อเลย น้องเจ้าขุนนะครับ น้องไซบีเรียน อาบน้ำสางขน ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ อันนี้เป็นทรงเท็ดดี้แบร์นะครับทรงหมีเท็ดดี้นั่นเอง อาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ มีบริการรับส่งด้วย นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ